ถ้าพูดถึงขวดโซจูที่หลายๆคนจำได้ มันก็น่าจะเป็นพวกขวดแก้วสีเขียวใสใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าตอนแรกๆอ่ะขวดโซจูมันไม่ได้เป็นหน้าตาแบบที่เหมือนกันในปัจจุบันเลยค่ะ แล้วเรื่องเนี้ยมันมีเหตุผลอะไรที่อยู่เบื้องหลัง แล้วทำไมหลายๆแบรนด์เขาถึงเปลี่ยนมาใช้ขวดหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในลงทุน Girl Talk กันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของขวดโซจูเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของลงทุน Girl ด้วยนะคะ เดิมทีนะคะขวดโซจูเนี่ยมันมีตั้งแต่หลายสีแล้วก็หลายขนาดมากๆค่ะ หรือแม้กระทั่งผู้ผลิตรายใหญ่ของเกาหลีใต้อย่าง Jinro นะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตโซจูที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศเนี่ยเขาก็มีการใช้ตั้งแต่ขวดสีบรอนซ์สีฟ้าสีขาวมาก่อน แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆอะค่ะมันมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มันมีแบรนด์โซจูหนึ่งค่ะชื่อว่า Green แล้วเขาก็ได้ผลิตขวดโซจูสีเขียวขึ้นมา ซึ่งผลปรากฏว่าหลังจากที่เขาวางขายไปอะแบรนด์ Green เขาก็ได้รับความนิยมมาก จนทำให้ผู้ผลิตโซจูรายต่างๆนะคะเขาเริ่มมีการเปลี่ยนมาใช้ขวดสีเขียวตามๆกัน หรือแม้กระทั่ง Jinro นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ เขาก็ยังต้องเปลี่ยนมาใช้ขวดสีเขียวตามแบรนด์ Green มาด้วยค่ะ จนกระทั่งในปี สองพันเก้า เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้น เมื่อกระทรวงสิ่งแวดล้อมของเกาหลีใต้ค่ะ กับพวกผู้ผลิตโซจูต่างๆเนี่ยเขามาร่วมมือกันแล้วก็กำหนดขวดที่เรียกว่าขวดมาตรฐานโซจูขึ้นมา ซึ่งเจ้าขวดมาตรฐานนี้นะคะ เขาก็จะมีการกำหนดว่าผู้ผลิตโซจูเนี่ยต้องใช้สีแล้วก็ขนาดให้มันเท่ากันค่ะ เหตุผลที่เขาทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าให้มันง่ายต่อการนำไปรีไซเคิลหรือว่าการนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ผลิตโซจูแบรนด์อะไรก็ตาม แต่พอที่เราไปเก็บขวดกลับมาได้แล้ว เราก็สามารถนำขวดของแบรนด์ต่างๆ กลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยลดระยะเวลาในการคัดแยกขวดหรือว่าการรีไซเคิลประหยัดต้นทุนให้กับพวกผู้ผลิตไปด้วยค่ะ แต่ว่าข้อตกลงนี้นะคะ มันเป็นข้อตกลงที่แบบสมัครใจใครๆก็ก็สามารถเข้าร่วมได้ แล้วก็ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีการลงโทษถ้าเกิดว่าคนเนี่ยจะไม่ทำตาม ซึ่งจุดนี้เองค่ะ ก็เลยทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยเริ่มมีผู้ผลิตที่เขาแตกแถว ซึ่งนั่นก็คือ Jinro นั่นเองค่ะ โดยในปี สองพันสิบเก้า เดือนเมษายนนะคะ Jinro เนี่ยเขาก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็คือ Jinro is back ค่ะ ซึ่งขวดนะคะมันก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วแน่นอนค่ะว่าเราเห็นแล้วเรารู้เลยเนาะว่ามันเป็นขวดทรงที่อ้วนๆ มันไม่เหมือนกับขวดสีเขียวที่เราจำได้ แล้วก็ยังมาในลักษณะของขวดสีฟ้าอีก ซึ่งเหตุผลที่เราต้องพูดถึง product ตัวนี้ขึ้นมานะคะ มันเป็นเพราะว่า Jinro เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตโซจูที่ครองส่วนแบ่งตลาดมากเป็นลำดับที่หนึ่งของเกาหลีใต้ ดังนั้นที่เวลาเขาออกสินค้าอะไรใหม่ๆขึ้นมาแน่นอนค่ะว่ามันน่าจะต้องกระทบกับผู้ผลิตรายอื่นๆ แล้วก็กระทบต่อระบบการรีไซเคิลขวดที่เกาหลีใต้เขามีการสร้างร่วมกันขึ้นมา ซึ่งหลังจากที่มีการวางขายเจ้าตัวนี้ออกไปนะคะ เชื่อไหมคะว่าภายในเวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นค่ะ มันถูกขายออกไปถึง หนึ่งร้อย ล้านขวด ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือกองขยะขวดโซจูสีฟ้าที่มันเริ่มค่อยๆทำลายระบบการรีไซเคิลที่ผู้ผลิตโซจูเกาหลีเนี่ยเขาวางร่วมๆกันค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีแบรนด์หนึ่งที่ขายดีขนาดนี้นะคะ มันก็จะต้องวน Loop เดิมก็คือผู้ผลิตโซจูรายอื่นๆเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ขวดสีฟ้าเหมือนๆกัน ซึ่งสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยก็คือผู้ผลิตโซจูที่ครองส่วนแบ่งตลาดอันดับที่สามในเกาหลีใต้ เขาก็เริ่มผลิตขวดโซจูที่มีหน้าตาประมาณนี้ค่ะออกมาเหมือนเหมือนกัน พอเราพูดถึงผู้ผลิตที่ครองส่วนแบ่งอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สามไปแล้วใช่ไหมคะแล้วสงสัยไหมคะว่าอันดับที่สองเนี่ยเป็นใครแล้วเขาทำอะไรอยู่ผู้ผลิตโซจูที่ครองส่วนแบ่งอันดับที่สองเนี่ยก็คือ Lotte Shinson Beverage ค่ะซึ่งเขาเนี่ยก็เห็นแล้วค่ะว่าการที่ออกโซจูขวดสีฟ้ามามันเริ่มสร้างปัญหาให้กับเขาเนื่องจากว่ามีขวดโซจูสีฟ้าของ Jinro เนี่ยไปอยู่ในลานคัดแยกขยะของบริษัทนี้มากถึงสองล้านขวดทำให้เขาเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียเวลาที่มันไม่จำเป็นในการคัดแยกขวดของบริษัทพวกนี้ออกไปค่ะและเรื่องนี้นะคะมันก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นค่ะเมื่อผู้ผลิตรายย่อยเนี่ยก็เริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันค่ะบางฝ่ายเนี่ยก็เห็นด้วยกับการทำขวดสีฟ้ามองว่าเราไม่ควรที่จะมานั่งจำกัดว่าใครๆเนี่ยควรจะทำได้แค่ขวดสีเดียวแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยก็เห็นด้วยกับการทำขวดสีเขียวให้มันเหมือนเดิมเมื่อผู้ผลิตต่างๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะตกลงกันไม่ได้นะคะปัญหาเนี่ยมันก็เลยต้องกลับไปที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมของเกาหลีใต้ให้มาช่วยกันเคลียร์ค่ะสุดท้ายนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาจบลงที่การตกลงระหว่างภาครัฐของเกาหลีใต้กับผู้ผลิตโซจูสิบรายของเกาหลีใต้ว่าเราเนี่ยจะยกเลิกข้อตกลงเก่าแล้วก็เขียนข้อตกลงขึ้นมาใหม่โดยเป็นในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนขวดค่ะถ้าพูดได้เห็นภาพนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นบริษัท A เนี่ยผลิตขวดสีฟ้าบริษัท B ผลิตขวดสีเขียวดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่บริษัท B เขาผลิตขวดสีเขียวใช่ไหมคะแล้วตอนที่เขาคัดแยกขยะเขาไปเจอขวดสีฟ้าของบริษัท A ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาขวดสีฟ้าไปให้บริษัท A ส่วนบริษัท A เนี่ยก็เอาขวดสีเขียวไปของบริษัท B หาทางนะคะเอามาแลกคืนให้กับบริษัท B และถ้าเกิดว่าผู้ผลิตรายไหนเนี่ยหาขวดมาแลกเปลี่ยนกันไม่ได้นะคะทางแก้ก็คือให้เอาขวดที่เก็บได้ของบริษัทอื่นเนี่ยไปแลกกับหน่วยงานรัฐที่ชื่อว่า เค โอ อาร์ เอ ค่ะแล้วเขาเนี่ยก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับบริษัทนี้พอฟังแบบนี้แล้วข้อตกลงนี้มันก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะที่แต่ละฝ่ายเขายอมกันคนละครึ่งทางแต่จริงๆแล้วค่ะพอมีการประกาศข้อตกลงนี้ออกไปอ่ะภาครัฐก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะเพราะว่าขาดความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาแต่ในฝั่งของภาครัฐเองนะคะเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเขาทำแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะเข้าไปบังคับฝั่งเอกชนมากเกินไปค่ะแต่อย่างน้อยๆนะคะข้อตกลงเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกันระหว่างเอกชนแล้วก็รัฐบาลค่ะแล้วก็ไม่แน่ว่านะคะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการพัฒนาข้อตกลงที่ช่วยให้การรีไซเคิลมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะสงสัยไหมคะว่าแบรนด์ Green ที่ทำขวดโซจูสีเขียวออกมาที่เราบอกตอนแรกว่าเขาทำแล้วขายดีมากๆเขาหายไปไหนจริงๆแล้วนะคะเขาก็ยังอยู่ค่ะเพียงแค่ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาถูกซื้อกิจการไปโดยบริษัท Lotte Shinson Beverage แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นแบรนด์อื่นนั่นเองค่ะ